เอาละพี่ วันนี้มาให้ดูตัวเก็บ ตัวเก็บของผมเนี่ยมันก็คือตัวที่ผมประทับใจนะครับ รักแรกพบอะไรประมาณเนี้ย นี่เลย ตัวเก็บผม FG 301B นะครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะผมก็เก็บ ผมเก็บมาแต่แรกแล้ว แต่ว่าพอเอาออกมาเล่นมาอะไรเงี้ย มีน้องถามนะครับ 301B นะ ถามว่า เฮ้ย อยากได้ตัวนี้ ขายเท่าไหร่ ผมก็ด้วยความพูดไปเรื่อยว่า 7,000 เอาไปดิ ไอ้เหี้ยโอนตังเลยนะครับ แล้วก็พาผมกลับบ้านไปเลย <laughs> ซึ่งตัวนั้นน่ะมันก็เหมือนตัวนี้เลยนะครับ จริงๆคือมันเห็นไหมครับ สภาพมันแบบว่า มันเหมือนใหม่มาจากร้านเลย เหมือนใหม่มาจากร้านแม้แต่ป้ายนะครับ มันแบบมันใหม่เหมือนออกมาจากร้านจริงๆนะ มันไม่มีร่องมีรอย มีความเสียหาย มีร่องรอยการเล่นหรืออะไรเลยนะครับ เหมือนใหม่จริงๆนะครับ สภาพอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็คือว่าตัวนี้ก็คือไม่เปลี่ยนสายไม่เลยนะครับ ดูสายดำนะครับ มองไม่เห็นสายใช่ไหมในนี้ สายดำนะครับ ถ้าเป็นคาราเต้ก็ที่สุดอะดูดิ <laughs> แล้วก็ทุกอย่างมันก็ยังอยู่ในสภาพแบบ คือพวกไอ้พวกนี้มันก็แค่สนิมขึ้นนะครับ มันสนิมขึ้นไม่สนิมกินนะ มันก็คือเกาะ เฉยๆนั่นแหละ สนิมมาจากเนี่ยสายมันดำๆไปเลย แล้วก็ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมๆมาจากเขานะ เนี่ย ไอ้นี่ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ สูงฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ก็ยังคงเดิม แล้วก็ในกล่องในตัวกล่องนะครับ ส่วนมากกีตาร์ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะต้อง ซื้อกล่องแล้วมีกล่องเยอะมาก ผมคิดว่าด้วยสภาพอากาศของบ้านเขาอ่ะ มันต้องซื้อเคสไปด้วย ทำให้เคสญี่ปุ่นอ่ะ มันเยอะมากๆนะครับ ในนั้นครับ ดูความใหม่ของมันครับ เจ้าของไม่ได้เล่นแน่นอน ไม่เคยแกะออกมาขันคอเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ไอ้นี่ยังแบบว่า สีครบสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ยังอยู่ในซองนะครับ คาโป้เนี่ยยัง เหมือนไม่เคยได้ใช้งาน แล้วก็ มีสายที่แถมนะครับ เขียนว่าโยโกฮาม่ายามาฮ่านะครับ 800 เยนนะครับ น่าจะ 800 เยนสมัยนู้น ผมยังไม่กล้าแกะออกมาเลยครับ ผมว่าน่าจะสนิมกินหมดแล้วแหละ แต่ก็คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกกับมันนั่นแหละ เนี่ยผมก็เลยเก็บไว้หมดเลยนะครับ แล้วก็ มีคู่มือการใช้งานนะครับ เนี่ยเป็นคู่มือการใช้งาน การใส่สายการอะไรนะครับ แล้วก็มี ใบที่เขาซื้อขายนะครับ เป็นลายมือของคนญี่ปุ่นนะครับ FG 301B อะไรพวกเนี้ย เหมือนเป็นใบรับประกันนะ แล้วก็มีคูปองให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยผมก็เลย เก็บไว้ไม่ทำอะไรเลยนะครับ กะว่านู้นแหละครับ ตอน จะเอามาเล่นอีกทีก็ตอนนู้นแหละ ก็เลยเก็บนะครับ ซึ่งราคามันก็ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนั้นนะที่ผมขายไปมันแบบนี้จริงๆนะ ผมขายไป 7,000 ไม่ได้มีเคสด้วย ซึ่ง คนก็บอกเฮ้ยมันราคาสูงมัน เอาตามความเป็นจริงนะราคาสูงนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าราคาทั่วไปมันมีตั้งแต่ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000 6,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า คือผมอะไม่อยากขาย ผมก็เลยบอกว่า เอาราคานี้มึงเอาไปดีอะไรเงี้ยมันเสือกเอาไปเงี้ยครับตัวนี้ก็เลยมาก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่อะไรเลยเก็บไว้ในกล่องเลยคือเก็บจริงๆเดี๋ยวลองฟังเสียงนะ นี่แหละคือผมชอบ อันแรกก็คือเนี่ยมันมี อินเลย์มันรูปดอกซากุระอันนี้ผมชอบแรกละอันที่สองคือว่าผมว่าFG 301B เนี่ยผมว่ามันเสียงหวาน ความประทับใจผมนะเสียงมันหวานว่ะมันมีความหวานของมันเองอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันใสของมันแหละแต่ว่ามันมีความหวานนะครับ หรือว่าเพียงเพราะผมชอบแล้วแบบอารมณ์มันอินน่ะพอจับมาแล้วมันก็มีความรู้สึกร่วมนะครับพอมีอารมณ์มันก็จะเล่นสนุกเล่นเพราะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอผมเล่นดูผมก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละ มันจะมีความหวานเฉพาะตัวของมันผมไม่รู้เพราะอะไรนะ หรือเพราะผมชอบก็ไม่รู้ ผมก็เลย ต้องเก็บตัวนี้นะครับต้องเก็บตัวนี้เลย นี่แหละ กีตาร์เก็บผมราคาเท่านี้เอง ไม่ได้มีอะไรนะครับเชื่อว่าผมเอามันมาเล่นตอนที่ผม แก่ๆตอนโน้นมันก็ยังมีคุณค่าสำหรับผมอยู่มันเท่านั้นเอง คนอื่นอาจจะมี เหตุผลอะไรที่แตกต่างกันไปนะครับ <laughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ช่วงแรกเราก็อยากจะซื้อหลายๆอันอยากจะลองหลายๆอันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ ต้องเข้าใจนะเวลากีตาร์กับแม่บ้านนี่เป็นของไม่คู่กันเลย นะครับผู้ชายก็ซื้อใช่ไหมแม่บ้านก็จะ ถามว่าเฮ้ยมึงซื้อมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่าประมาณ 80% โดนอย่างนี้นะของผมเนี่ยก็จะเป็น พอมายุ่งเกี่ยวกีตาร์เนี่ยผมก็จะ หนีจากโซเชียลนะครับแบบว่าแบบ ไม่ได้ไปยุ่งกับไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็นอนหลับสบายขึ้นนะครับในช่วงเวลาฝึกกีตาร์เนี่ยมันก็เหมือน เราวุ่นวายมาทั้งวันแล้วก็แบบผ่อนคลายเปิดหัวให้โล่งแล้วก็มาตั้งสมาธิอยู่กับ การฝึกกีตาร์นะครับมันก็เหมือนแบบว่า reset เอาขยะออกจากหัวอะไรเงี้ยมันทำให้นอนหลับง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้หรือผมคิดเองไม่รู้นะ ผมก็บอกเขาไปว่าอย่างนั้น เขาก็เตือนสติอยู่ว่าเอ้ย ก็เก็บตัวที่ตัวเองชอบจริงๆดิ ก็ต้องมีเหตุผลที่ชอบจริงไม่ใช่แบบว่าอยากได้แต่ตัวที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย เราบอกมันก็จริงนะเพราะว่าเรา เพียงพอกับตัวนี้แล้วอ่ะเราจะยังจะไอ้นี่ตัวอื่นทำไมอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวอื่นก็ ไปเป็นไปตามธรรมชาตินะครับไปอยู่กับคนอื่นก็ดีก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ขอให้เราได้จับมาแล้วนะ ได้เชยชมแล้วว่างั้น โอเคประมาณนี้นะครับเอามาโชว์ตัวที่ผมเก็บแล้วกัน นี่เอง 201B นี่เองนะครับ หน้ามันขาวมากนะหน้าขาวมากมันใช้แป้งอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็ยังแบบเหมือน คือเอาง่ายๆเหมือนเราเห็นกีตาร์ที่มันแขวนอยู่ในร้านอ่ะสภาพมันอย่างนั้นจริงๆนะ แต่มันจะให้ความเก่าๆมันไม่ได้ให้ความเก่าให้ความแบบคลาสสิกอะนะยังไงวะ คนเจ้าของเดิมน่าจะแบบว่าคนเขาซื้อให้เป็นของขวัญแล้วแบบ กูไม่เล่นอ่ะกูเก็บไว้เฉยๆอ่ะอะไรประมาณนี้เอาโอเคพี่ ก็มาคุยอาจจะมีคุยมาคุยเล่นๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตามภาษานะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับใครที่ยังหาตัวไหนหรืออะไรยังไงอยู่เนี่ย ก็แจ้งได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างจะฝากกันไม่ได้หรอกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ของที่ฝากซื้อกันในราคาที่มันมี กำหนดไว้อยู่แล้วนะ มันอยู่ที่ความพอใจอีกใช่ไหมพอมาถึงบอกเฮ้ยมันแพงเห็นสั่งแม่งแพงหรืออะไรแบบเนี้ย อันนั้นผมก็จะไม่รับใครเลยนะบอกว่าหาตัวนั้นตัวนี้มาให้อะไรเงี้ย ไม่มีทางนะครับผมก็หาตามที่ผมอยากได้อะครับอยากได้มาก็ ถึงแม้มันไม่ได้ขายไปเราก็ยังมีความสุขกับมันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับก็ไปดูในเพจแล้วกันเดี๋ยวเผื่อลงไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ ได้ไม่พลาด แบบบางทีมันไปไวมาไวนะครับบางทีมันก็อยู่นานบางทีมันก็เราคิดว่ามันเป็นของตายอะไรเงี้ยบางทีมันก็หายนะ โอเคประมาณนี้นะครับ